สวีดัสสวัสดีฮะวันนี้อยู่กันในเกม <coughs> War Robot ซึ่งเราได้ Slayer มาแล้ว Slayer ที่ชื่อว่าคิด Slayer เริ่มต้น โอเค วันนี้เราจะมา เป็นกันนะ เราจะมาลอง Slayer นะ ซึ่งการยึดครองดีกว่าเราได้มีพวก เล่นลุมบอลแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวเลยอะ ลุมลุมยิงเลยกู มันไปแกะดำอย่างนั้นเลย อย่างนี้เป็นเป็นยังเป็นทีมกว่านะ ผมลืมเปลี่ยนเป็นสายด้วยเว้ยเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรอะคลิปหน้าผมจะ เอากิฟฟินเอ้ยเอาหุ่นดิ หุ่น ตีไกลมามาบ้างดีกว่านะผมว่า น่าจะใช้ได้ไหม โอ้โหมันโล่งเยอะจังวะ โอเคเด็ก โล่งเยอะเลยฮะโอ้หนึ่งกับแกตเตอร์ลิงมันนี่ ต้องยิงให้หมดแม็ก เห็นปะ เห็นปะวะ เล่น ขอรอทางนี้ก่อนนะนี่ไงทางแล้ว คิวบอกวะเมื่อกี้ ไอตัวลูกบอลนี่โคตรเกลียดเลย เอาเอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน โอ้โหไม่ไหวว่ะโดนเยอะเกินทุกด้านทุกมุมเลยอะ เฮ้ยหรือว่าเกิดตรงนั้นบ้าบอเกิดไกลเหมือนกันนะเนี่ย เราจะทำไงดีวะ ลีโอนายน่ะ นำหน้าไปเลยอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการข้างหลังให้เองอ่ะ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยยิงพวกเดียวกันเวรกรรม ไปอยู่ตรงนู้นนะอืมสองร้อยห้าเมตรเอาไอ้ตัวไอ้ตัวลูกนกตัวลูกบอลลูกตัวลูกบอล ยิงมันยิงมัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเพื่อน เพื่อนกูขยับไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนกูทำไม่ได้เนี่ยเอ้ยตายหนึ่ง โอเค very much thank you very good โอ้โห มาดิ เอาเอาสโลว์ไปเถอะ มีแล้วก็ช้าแล้วไอ้หนู หันหลังให้น้ำแข็งอย่างงั้นเหรอ แต่ฉันก็คือน้ำแข็งยังไงล่ะ โอ้ยมีโล่มีโล่มีโล่เป็นเล่นมีโล่มีโล่ไอ้นี่มีโล่ไอ้นี่ของดีไอ้นี่มีของดีไอ้นี่มีของดี หัวใจกูก็มีให้ เจ้ามีสแตนสินะ ข้ารู้แล้วว่าเจ้ามีสแตนยังไงล่ะ อะไรคิมิโนโตะ อายิโนโมะอาโนโนะอะไรอาโนโนโตะอาอาอาเหี้ยอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย มันได้ว่ะทุกคน มันไม่ล็อกเป้าข้างบนนะเอออย่างนั้นเยี่ยม อย่างนั้นสิ โอ้โหลงมาแล้วว่ะ เฮ้ยเราโดนลุมได้อย่างนี้เปิดเกาะไว้ก่อนนะ แย่เลยนะแย่เลยนะเขากัดเราอย่างไงนะ เราไปให้ไม่ได้เรา เราต้องยิงคนเราเรา โอ้ยไอตัวบินไอตัวบินโอ้โหเหี้ยกลางอาณาเขต เป็นรู้สึกใครเป็นเลยเออ ต้องเป็นหนึ่งมานเออ เปิดเกาะก่อนนะรู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกิน ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีเยี่ยมไปเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วปิดเกาะก่อนแล้ว ปิดเกาะก่อนเปิดเกาะไม่ทันเลยพังไอ้เชี่ยเลยกำ ลีโอมา โอ้แล้วโดนโดนยึดไหวเฮียทุกคนโดนโอ้โหติดกำแพงอีก โอ้ ทำไมมันไม่ขึ้นไหนเฮียมันแนวตรงอ่ะทุกคน แรงเฉพาะแนวตรงเว้ย เรา รอรีโหลดก่อน เอาตัวหลังเสาน่าจะดีสุดอะมึงยิงข้างหลังกูทำเพื่ออะไรล่ะ พังเราไม่ได้ฆ่าด้วยไอ้เหี้ย โคตรเวรกรรมเลย อ๋อมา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 ข้างหลังแล้วมาข้างหลังแล้ว ผู้คนไฟฟ้าอย่าไปบังเขานะเขาแรง เขายิงไปยิงได้ยิงไป ต้องตามอะจังหวะนี้ เอ้ยได้วะ รู้เรื่อง ยิงได้จะตายไม่ใช่ตาย ใกล้ตายนะครับไม่ใกล้ตายนะครับผมวิธีคืนกันตอนนี้ ได้ไม่ได้นี่มันจุดกลางไง ใครได้จุดจุดนี้คือได้เปรียบเลยเว้ย โอ้โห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 โลกมึงเยอะเกิน โลกมึงเยอะเกินเกิน ทุบหลังเสานะจังหวะนี้เราวิธีนี้ได้แล้วก็ดีไปฮะ โอ้โหโดนใส่กระสุนมา แก้ม โอ้พัง อือ หุ่นรถพระเอกของข้ามาแล้ว หุ่นเดียวด้วย ยานไปบนท้องฟ้าด้วยกัน โอ้ย โอ้ย สเลเยอร์เต็มไปหมด เรียนยำแล้ว โอ้ยเราจะยึดได้นั่นน่ะไม่เล่น โอเค ยิงสนับ ยิงสนุนยิงสนับยิงสนุนยิงสนุนยิงสนับ ยิงสนับยิงสนุนยิงสนุนยิงสนับยิงสนุนยิงสนับลดได้ไม่เยอะแต่ก็ลดหน่อยละกันนะนี่ เราก็มาหลบไงล่ะ วิชาหมาเรากันนะใช้ได้ทุกทุกสถานการณ์แล้วนะ เฮ้ยเราโดนยึดคืนนี่เหี้ยไม่ดีละไม่ดีละ มันมายึดตรงนี้คืนเว้ย คือมันมายึดตรงนี้คืนเว้ย ยังไม่ยึดตรงนี้คืน ได้จังใดกัน ได้จังใดกันตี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 โอ้โหชน เป็นมิสไซล์แล้วเวรกรรมข้างหลัง ก็มาข้างหน้าก็มี โอ้ my goodness เพราะ เยอะหรืออะไรก็ไม่สนหรอกนะ ลงก็ว่าแรงเกิน แรงเกิน คือมึงไม่มาเฝ้ามึงไม่ยึดตรงนู้นวะ โอ้โห คือมันเลือดเลยมึงแทนที่จะไปยิงไอ้ตัวเดียวเออนั่นแหละใช่ ยิงตัวเดียวสิ หมดจะตายโอ้โห โอ้โห my god my goodness my goodness my goodness เกตเตอร์ลิงเราก็ เราจะไปทุกที่ที่เกตเตอร์ลิงเราไปถึงว้าจะตายว้า มาละไททันเราต้องมาละต้องมา จังหวะมาเราไททันเราต้องมาละมาไททันเราต้องมาละ ยังไงไททันคำเราลังไงอะฮะ มันขับทันคำเราลังไงฮะมันขับทันคำเราลังไงฮะ เป็นไททันคนเดียวลังไงฮะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะทำไมอะทำไมอะฮะเด็กมันดื้ออะ หืมเด็กมันดื้ออะหืมดันกดดันกดดันกดดันหนักกดดันหนัก บอกเลยกูจะเอาหุ่นตัวนี้ให้ได้บอกเลย เอาหุ่นตัวนี้ให้ได้กดดันกดดันกดดันเปิดก่อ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 ฮะโอ้โหไม่ตายตรงไหนมันยิงเราวะ โอ้มันตั้งป้อมโอ้โหปืนเทพทูชิบหาย โอ้ยท้อแล้วอย่างนั้นโอ้โห เตรียมดีแค่ไหนก็แพ้เทพทู คำคมวันนี้ไปละ